อัปเดตสภาพอากาศล่าสุดวันนี้ค่ะภาคใต้จะมีฝนเพิ่มขึ้นและจะมีฝนตกหนักในบางพื้นที่โดยเฉพาะในบริเวณฝั่งอ่าวไทยส่วนบริเวณภาคอื่นๆในวันนี้ปริมาณของฝนจะลดลงจากเมื่อวานโดยเฉพาะในบริเวณภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนปริมาณของฝนจะลดลงอย่างเห็นได้ชัดเนื่องมาจากลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดปกคลุมในบริเวณภาคเหนือ และภาคตะวันออกเฉียงเหนือส่วนที่ทางของลมยังคงแป,ปรปรวนทําให้ปริมาณของฝนฟ้าขนองยังคงเกิดขึ้นปริมาณของฝนยังคงไม่ขาดเม็ดเพียงแค่ลดลงจากที่ลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงเหนือเริ่มพัดชัดเจนมากขึ้นนั่นเป็นสัญญาณบ่งชี้ว่าเริ่มเข้าสู่ฤด,ดูหนาวอย่างชัดเจนแล้วส่วนสภาพอากาศนะคะตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่25ตุลาคม2568จะเป็นเช่นไรติดตามอัปเดตเส้นทางของยอมความกอากาศต่ำล่าสุดจะเคลื่อนตัวไปในทิศทางใดนะคะรายละเอียดทั้งหมด ติดตามได้กับแอดมินในคลิปนี้เลยค่ะสวัสดีค่ะคุณผู้ชมสวัสดีวันพฤหัส,สบ,บดีที่16ตุลาคม2568นกบนะคะกับแอดมินบายพยายกรณ์อากาศวันนี้ในช่วงบ่ายเย,ย,ย,ย็นค่ะพอากรศในวันนี้นะคะปริมาณของฝนจะลดลงจากเมื่อวานอย่างเห็นได้ชัดโดยเฉพาะในบริเวณทางตอนบนนะคะอย่างเช่นภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือแต่ภาคใต้ตรงกันข้ามนะคะภาคใต้จะมีปริมาณของฝนเพิ่มขึ้นและจะมีฝนตกหนักในบางพื้นที่ด้วยค่ะลมตะวันออก และลมตะวันออกเฉียงเหนือนะคะพัดปกคลุมมีความแรงมากยิ่งขึ้นนะคะส่งผลทําให้ในวันนี้ปริมาณของฝนนั้นยังคงเกิดขึ้นได้แต่ลดลงนะคะเนื่องจากมีความเย็ยนเริ่มเข้าลงมาครอบคลุมแล้วนะคะทําให้ในบริเวณทางภาคเหนือภาคตนออกเฉียงเหนือตอนบนๆนะคะปริมาณของฝนถึงได้ลดลงอย่างเห็นได้ชัดค่ะจากการอัปเดตลักษณะสภาพอากาศล่วงหน้านะคะคุณผู้ชมตั้งแต่วันนี้16ตุลาคมไปจนถึงวันที่25ตุลาคม2568ค่ะ อย่างที่แอดมินเกิดข้างต้นไปแล้วนะคะสําหรับวันนี้สภาพอากาศก็คือปริมาณของฝนจะลดลงค่ะนะคะสัมผัสได้อย่างเห็นได้ชัดเลยก็คือบริเวณทางภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนปริมาณของฝนจะลดลงอย่างชัดเจนนะคะส่วนในภาคอื่นๆปริมาณของฝนก็ลดลงเช่นกันนะคะในวันนี้และปริมาณของฝนนะคะคุณผู้ชมจะลดลงอย่างต่อเนื่องตั้งแต่วันที่17ไปจนถึงวันที่25ตุลาคมไม่ว่าจะเป็นภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลางภาคตะวันออกกรุงเทพมหานครปริมณฑลนะคะปริมาณของฝนจะลดลงอย่างต่อเนื่องแต่ยกเว้นภาคใต้นะคะในภาคใต้จะมีปริมาณของฝนกระจายนะคะเกิดขึ้นมีฝนฟ้าขนองเกิดขึ้นต่อเนื่องตลอดช่วงเลยนะคะแต่เพียงแค่ มีปริมาณของฝนนั้นเกิดขึ้นแบบว่าหนักบ้างเบาบ้างในบางวันนะคะสลหรับกันบางวันฝนหนักบางวันฝนเบาแต่มีฝนเกิดขึ้นตลอดเลยในบริเวณภาคใต้ค่ะส่วนทิศทางของลมนะคะเริ่มเปลี่ยนเป็นลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงเหนือนะคะอย่างชัดเจนมากยิ่งขึ้นนั่นก็เป็นสัญญาณบ่งชี้นะคะว่าจะเริ่มเข้าสู่ฤดูหนาวแล้วนั่นเองค่ะ โดยเฉพาะนะคะในบริเวณทางภาคเหนือเหมือนอย่างที่เราอัปเดตกันมาเมื่อ2-3วันก่อนหน้านี้นะคะสภาพอากาศยังไม่เปลี่ยนไปนะคะก็คือตั้งแต่1 7 1 8นี้ปริมาณของฝนจะลดลงอย่างเห็นได้ชัดโดยเฉพาะในบริเวณทางภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะเนื่องจากมีมวลอากาศเย็นนะคะที่จะเริ่มแผ่ลงมาปกคลุมทําให้ปริมาณของฝนนั้นลดลงนะคะแต่มีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นในช่วงแรกๆนะคะยังคงมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นอยู่หลังจากนั้นปริมาณของฝน ก็จะค่อยๆลดลงอย่างต่อเนื่อง สัมผัสอากาศเย็นๆนะคะโดยเฉพาะในบริเวณภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือในพื้นที่ยอดดอยยอดผูจะสัมผัสได้อย่างชัดเจนมากค่ะส่วนบริเวณภาคอื่นๆนะคะไม่ว่าจะเป็นภาคกลางภาคตะวันออกภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างนะคะก็จะเริ่มสัมผัสอากาศได้แล้วเช่นกันค่ะสัมผัสได้ถึงการเปลี่ยนไปของสภาพอากาศนะคะแต่ยังไม่ได้สัมผัสกับความหนาวเย็นนะคะเพียงแค่มีความรู้สึกว่าตอนเช้าๆนะคะจะมีลมเย็นๆบ้างเล็กน้อยค่ะและในช่วงปลายเดือนนะคะก็มีการเปลี่ยนแปลงอีกหนึ่งอย่างด้วย ะะกับสภาพอากาศที่จะเปลี่ยนจากฤดูฝนเข้าสู่ฤดูหนาวในช่วงปลายเดือนนี้ก็ยังมียอมความกดอากาศต่ำนะคะที่เกิดขึ้นบริเวณเมหาสมุทรแปซิฟิกนะคะทางด้านตะวันออกของประเทศฟิลิปปินส์ที่เราอัปเดตกันไปเมื่อวานนะคะคุณผู้ชม ยังคงเดินหน้าในทิศทางเดิมนะคะจากการอัปเดตในวันนี้ก็ยังให้ทิศทางนะคะว่าจะเคลื่อนผ่านบริเวณหัวเกาะลูซอนประเทศฟิลิปปินส์ลงสู่ทะเลจีนใต้ในวันที่19ตุลาคมนะคะหลังจากนั้นก็จะลงสู่ทะเลจีนใต้เคลื่อนตัวทางทิศตะวันตกค่อนทางเหนือนะคะคาดว่าจะเคลื่อนเข้าใกล้บริเวณชายฝั่งของประเทศจีนตอนใต้นะคะ หลังจากนั้นนะคะก็จะเคลื่อนกลับลงมาแถวบริเวณเกาะไฮลัมนะคะใกล้ๆกับบริเวณเกาะไฮลัมและคาดว่านะคะจะเคลื่อนตัวเข้าใกล้บริเวณชายฝั่งประเทศเวียดนามแล้วก็สลายตัวไปในช่วงวันที่22-23ตุลาคมนี้นะคะ แต่ในขณะนั้นนะคะก็มียอความกดอากาศต่ําทางด้านตะวันตกของประเทศไทยนะคะดังนั้นต้องติดตามอัปเดตกันใกล้ๆอีกครั้งหนึ่งนะคะคุณผู้ชมในช่วงวันที่20-21ถึงตุลาคมนี้ค่ะเนื่องจากมีตัวแปรเพิ่มเข้ามานะคะสภาพอากาศจะเป็นเช่นไรนะคะจะเป็นไปตามที่เราคาดการเอาไว้หรือไม่นะคะเนื่องจากความคาดหมายสภาพอากาศล่วงหน้านะคะอาจไม่ถูกต้องร้อเซ็นมีสิทธิ์ที่จะเปลี่ยนแปลงได้เมื่อมีข้อมูลใหม่เข้ามาแทนที่ติดตามอัปเดตนะคะดูไว้เพื่อเป็นแนวทาง ประกอบการตัดสินใจค่ะโดยปริมาณของฝนในวันนี้นะคะลดลงอย่างเห็นได้ชัดจากการอัปเดตลักษณะสภาพอากาศทั่วไปจากกรมอุตุนิยมวิทยาตั้งแต่เที่ยงของวันนี้จนถึงเที่ยงของวันพรุ่งนี้ค่ะภาคเหนือจะมีฝนฟ้าขนองร้อยละ40ของพื้นที่ส่วนมากก็จะเป็นบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายลำพูนตากกำแพงเพชรแล้วก็สุขโขทยัยอุณหภูมิต่ำสุด2 2 2 4องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด30-33องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงใต้พัดด้วยความเร็ว5-15กิโลเมตรต่อชั่วโมงภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะมีฝนฟ้าขนองร้อยละ30ของพื้นที่ส่วนมากจะเป็นบริเวณจังหวัดเลยชัยภูมินครราชสีมาบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกดและอุบลราชธานีอุณหภูมิต่ำสุด 23-25องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด32-35องศาเซลเซียสลมตะวันออกเฉียงเหนือพัดด้วยความเร็ว10-20กิโลเมตรต่อชั่วโมงภาคกลางจะมีฝนฟ้าขนองร้อยละ40ของพื้นที่ส่วนมากจะเป็นบริเวณจังหวัดกาญจนบุรีราชบุรีนครปฐมสมุทรสงครามและสมุทรสาคร อุณหภูมิต่ำสุด24-25องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด32-35องศาเซลเซียสลมตะวันออกเชียงใต้พัดด้วยความเร็ว10-20กิโลเมตรต่อชั่วโมงภาคตะวันออกจะมีฝนฟ้าคนองร้อยละ40ของพื้นที่ส่วนมากจะเป็นบริเวณจังหวัดฉะเชิงเซาชนบุรีระยอง อุณหภูมิต่ำสุด23-25องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด33-35องศาเซลเซียสลมตะวันออกพัดด้วยความเร็ว15-30กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูงประมาณ1เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า2เมตรภาคใต้ฝั่งตะวันออกค่ะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ70ของพื้นที่และจะมีฝนตกหนักบางแห่งในบริเวณจังหวัดเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์ชุมพรสุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราชพัทลุงสงขลาปัตตนียะลาและนะราธิวาสอุณหภูมิต่ำสุด23-26องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด32-34องศาเซลเซียสลมตะวันออกเชียงใต้พัดด้วยความเร็ว15-30กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูงประมาณ1เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าขนองคลื่นสูงมากกว่า2เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตกจะมีฝนฟ้าขนองร้อยละ60ของพื้นที่ส่วนมากจะเป็นบริเวณจังหวัดพังงากระบี่ตรังและสตูลอุณหภูมิต่ำสุด24-26องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด32-35องศาเซลเซียสลมตะวันออกเฉียงใต้พัดด้วยความเร็ว15-30กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีขึ้นสูงประมาณ1เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าขนองขึ้นสูงมากกว่า2เมตร กรุงเทพมหานครและปร,ะริมณฑลจะมีฝนฟ้าขนองเกิดขึ้นร้อยละ40ของพื้นที่อุณหภูมิต่ำสุด24 -25 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด34-35งาสองศาเซลเซียสลมตะวันออกเฉียงใต้พัดด้วยความเร็ว10-20กิโลเมตรต่อชั่วโมงเช่นเคยค่ะก่อนจะไปอัปเดตปริมาณของฝนสะสมนะคะแอดมินก็ขออนุญาตพาค,คุณผู้ชมมาอัปเดตเรดาร์สภาพอากาศตรวจเท็คกลุ่มฝนนะคะจากโมเดลนะคะคุณผู้ชมจะสังเกตเห็นว่าฝนนะคะ เกิดขึ้นเป็นฝนกระจายนะคะในบริเวณทางภาคเหนือภาคกลางนะคะมีฝนเล็กๆน้อยๆเกิดขึ้นกระจายตัวนะคะแต่ฝนนะคะเกิดขึ้นหนาแน่นในบริเวณภาคใต้เป็นใต้ตอนล่างส่วนใหญ่เลยนะคะ ติดตามมาดูกันใกล้ๆค่ะคุณผู้ชมปักหมุดดูกันใกล้ๆนะคะว่าปริมาณของฝนเกิดขึ้นในพื้นที่ใดกันบ้างนะคะในภาคเหนือนะคะฝนเกิดขึ้นบริเวณเชียงแสนเชียงคำนะคะแล้วก็หมู่บ้านป่าแดดแม่ใจบ้านโป่งนกอำเภอพระวังเหนือนะคะพะเยาอำเภอโป่งเชียงม่วนใกล้กับอำเภอร,ร้องกวางใกล้ๆกับอำเภอเงานะคะบ้านน้าพุแล้วก็ใกล้กับบริเวณอำเภอปัวะคะ่ะฝนค่อนข้างกระจายตัวนะคะไม่ได้ตรงจุดอำเภอเท่าไหร่แอดมินต้องกราบขออภัยด้วยนะคะ บริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะคะบ้านห้วยทรายขุนยวมแม่ลาน้อยนะคะแล้วก็บริเวณแม่สะเรียงใกล้กับอำเภอสามเงาค่ะแม่สอดเจดีโคพบพระอุ้มผางนะคะก็มีเช่นกันบริเวณบ้านหนองจังนะคะบ้านวังโป่งบ้านเหมืองแพร่ค่ะบ้านชาติาการบ้านซำวายบ้านใหม่อำเภอเมืองพิษณุโลกนะคะเนินมะปรางแล้วก็บริเวณเพชรบูรณ์ชนแดนน้องไผ่วิเชียนบรุรีน้องบัวค่ะไพศาลีบ้านตะเคาะโคกสำโรงนะคะอุทัยธานีแล้วก็บริเวณชัยนาท ใต้อุ้มผางลงมานะคะก็มีแถวบริเวณบ้านปางมะค่าลานหมานัยนะคะลานศักทุ่งเสือโทนทองผาภูมิคาติดกับบริเวณภาคกลางนะคะบริเวณท่ากระดานแล้วก็ไซโยกกล้วยน้ําขาวเมืองเท้านะคะมีฝนเช่นกันบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะก็มีบวบางนะคะเกิดขึ้นตั้งแต่บริเวณท่าลี่ภูเรือค่ะบ้านคอกวัวหนองอีเลิงทุ่งพระนะคะบริเวณกเกษตรสมบูรณ์บ้านทรัพย์เจริญค่ะวิเชียนบุรีนะคะลงมาจนถึงในส่วนของสระบุรีนะคะต่อกับ ภาคตะวันออกนะคะบริเวณนครนายกพนมสารคามสะแก้วพนัทดคมชนบรุรีสอยดาวสัตหีบนะคะวันนี้ฝนค่อนข้างกระจายนะคะคุณผู้ชมไม่เป็นกลุ่มก้อนค่ะกระจัดกระจายนะคะตกเป็นจุดๆเล็กๆน้อยๆทางด้านภาคตะวันออกเฉียงเหนืออีกเล็กน้อยนะคะบริเวณคำชมพูบ้านกระบะกากลสินมหาสารคามบ้านหัวขั้ววาปีปทุมแล้วก็บริเวณอำเภอนาเชื่อคะ่ะ แล้วก็มีอีกเล็กน้อยนะคะแถวบริเวณอำเภอเมืองอุบลราชธานีค่ะเป็นฝนโป,ปรยปรยเกิดขึ้นค่ะส่วนภาคใต้นะคะปริมาณของฝนในภาคใต้มีเกิดขึ้นแถวบริเวณบางสะพานน้อยค่ะใกล้ๆกับบริเวณอำเภอท่าแซะนะคะเกาะสองแล้วก็บริเวณท่าชนะคุรบุรีตะกัวป่าอำเภอพนมนะคะบริเวณเขาพนมค่ะใกล้กับอำเภอเมืองสุราธานีพระแสงฉวังทุ่งสงบ้านทุ่งยางงามนะคะบ้านสารด่าน ใกล้กับอำเภอเมืองกระบี่ค่ะบริเวณสิกานะคะย่านตาขาวพัฒลุงระโนดบ้านทางเผาบางแก้วแล้วก็บริเวณบ้านไส้ใหญ่ควรโดนนะคะหัดใหญ่คลองแงนะคะจันานาทวีสเดาสว่าย้ยอยปัตตนีปนริยะลา ปันนังสตาแล้วก็ใกล้ๆกับแม่หวาดด้วยค่ะและนี่ก็เป็นปริมาณของฝนที่เกิดขึ้นนะคะอัปเดตล่าสุดช่วงเวลา13.35นาทีค่ะอัปเดตปริมาณของฝนสะสมตั้งแต่บ่ายเย็นของวันนี้ไปจนเที่ยงของวันพรุ่งนี้ค่ะ ปริมาณของฝนเกิดขึ้นนะคะตั้งแต่ช่วงบ่าย14นาฬิกา15นาฬิกาเป็นต้นมานะคะในหลายๆพื้นที่นะคะวันนี้ท้องฟ้าก็ค่อนข้างที่จะเป็นเพียงฟ้าครึ้มๆนะคะบางพื้นที่ร้อนอบอ้าวนะคะในวันนี้เนื่องจากฝนลดลงกว่าเมื่อวานค่ะโดยเลื่อนไปดูในช่วงเย็นนะคะใกล้ๆลเลิกงาน17นาฬิกามีฝนเกิดขึ้นนะคะในบริเวณทางภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือแต่เป็นฝนเบา,ๆบา,ๆ,บาๆบางๆเกิดขึ้นนะคะในช่วงบ่ายๆมีฝนเกิดขึ้นทางใต้เป็นส่วนใหญ่ค่ะ ในช่วงเย็นนะคะก็จะมีฝนเบาๆบางๆนะคะครอบคลุมในบริเวณเชียงรายแม่อายหลวงชัยประการอำเภอพานนะคะเชียงคำพยาวอำเภอเงาอำเภอสองนะคะอำเภอปัวเทศบาลเมืองน่านอำเภอเมืองแพร่ลำปางวังชิ้นค่ะอำเภอปลายแม่ห้องสอนขุนยวมแม่แจ่มแม่เสเรียงห้องมะค่าอมก่อยท่าสองยางอำเภอลีนะคะบ้านนาตาโพอำเภอเมืองจังหวัดตากแม่สอดพบพระอุ้มผาง กำแพงเพชรโค้งวิลายลานศักนกครสวรรค์นะคะอุทัยธานีหันคาบ้านไร่หนองบัวพิจิตรพิศณุโลกนะคะแล้วก็บริเวณนครไทยลมศักเพชรชบูรณ์หนองไผ่ลงมาจนถึงบริเวณภาคกลางนะคะ สะโบดวงเวียนสะแก้วพระนครศรีอยุธยานะคะห้วยกระเจากาญจนบรุรีกำแพงแสนบางเลนสองพี่น้องสุพรรณบุรีศรีประจันอ่างทองสามโคกนะคะรวมไปถึงบริเวณไซโยกท่ากระดานทองผาภูมิทุ่งเสือโทนเมืองเท้าด่านช้างนะคะมีฝนเกิดขึ้นเป็นฝนเบาๆบางๆค่ะส่วนบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะมีฝนครอบคลุมแถวบริเวณพรเจริญดอนดูสีสงครามนาดีนาว่าวานอนนิวาส บ้านทุ่งนะคะบ้านโพนคล้องบ้านคำบอนโพนทันอุดรธานีบ้านเชียงบ้านทาตสกลนครปลาปากน้อยหนองบัรลพูนาส้มโฮงคอกวัวโศกเหลืองบ้านพันดอนบ้านวังเพิ่มบ้านหนองอีเลง บริเวณบ้านทุ่งพระชุมแพรเกษตรสมบูรณ์บ้านสาราทองหนองดินดำหนองลวกพัฒนาท่านางแนวอำเภอพลบ้านไผ่กุดรังขอนแก่นกระบากนะคะแล้วก็บริเวณมหาสาร,รคามค่ะเริ่มตั้งแต่แถวบริเวณบ้านดงเย็นนะคะคำชมพูนามลกาลสินโพชัยโพนทองมหาสาร,รคามร้อยเอ็ดบ้านหัวขั่วป่าวาปีปทุมค่ะนาเชือก บ้านกงกุกนะคะพญาคภูมิพิสัยประทายบัวใหญ่พิมายคูเมืองสตึกบุรีรัมนะคะรวมไปถึงบริเวณโพนทองบ้านแดงศิลฐภูมิไซมนนะคะติดกับบริเวณยะโสธรลงมาเลยนะคะตั้งแต่คําเขอนแก้วศิล,ลาราชอันนี้ฝนจะอยู่ในระดับปานกลางนะคะบริเวณศิล,ลาราชเบิงบุญสนมยางชมน้อยอุบลราชธานีสีเมืองใหม่พิบูลมังสาหารบ้านอีมูเดตอุดมสำโรงกันทารัลลกษ์นะคะกันทารลมรีสะเกต พายุหะเบญจลลักษ์ไพรบึงนะคะภูสิงปางกูสังขะสีขอรภูมิห้วยทับทันสุรินกระสังปราศาทบ้านกรวดวพภพาชัยแล้วก็บริเวณอำเภอเมืองนางรองนะคะบุรีรัมแล้วก็ละหานทรายค่ะภาคตะวันออกนะคะก็เป็นเพียงฝนเปอร์ร,รอยอาจเกิดขึ้นได้แถวบริเวณพัทยาระยองอำเภอรกระแรงนะคะบริเวณฉะเชิงเซาแล้วก็สะแก้วเล็กน้อยค่ะ ส่วนภาคใต้นะคะมีฝนตกตลอดมาตั้งแต่ช่วงบ่ายนะคะติดต่อมาจนถึงช่วงเย็นแล้วก็ช่วง17บเนา,าิกาก็ยังคงม,มีฝนเกิดขึ้นได้แถวบริเวณคุระบุรีตะกัวป่ากระโปรงพนมพังงานะคะภูเก็ตกระบี่เกาะยาวเขาพนมพระแสงบ้านนา,าสารสุราษฎร์ธานีดอนศัก์ิสิชนนะคะอำเภอฉวางทุ่งสงบ้านกลองนครศรีธรรมราชบ้านทุ่งยางงามสีเกาตรังย่านตาขาว เะอวดนะคะบ้านหนองบอนระโนดพัทลุงบางแก้วบ้านพังเพาค่ะบริเวณบ้านไส้ใหญ่ควนโดนควนเนียงสงขลาหาดใหญ่คลองแงะนะคะ,สะเสดาสตูลจนะนาทวีสบ้าย้อยปัตตานีปนริบ้านโลทูยะลารืออสาะณนะราธิวาสปนังสตาแม่วาดสุไหงโกโลกนะคะบ้านบององศอรีสาครจุฬาพรพัฒนาค่ะก็คือมีฝนนะคะต่อเนื่องจนถึงบริเวณเบตงใต้สุดกันเลยค่ะ แต่ฝนนะคะเกิดขึ้นเป็นฝนเบาๆบางๆนะคะในช่วงเย็นเลื่อนกันไปดูต่อในช่วงค่ำไปกว่าน,นี้นะคะคุณผู้ชมเวลาประมาณสัก20-21ถึนาฬิกานะคะฝนนะคะจะเริ่มเปลี่ยนมาเกิดขึ้นแถวบริเวณทางด้านภาคตะวันออกนะคะที่ติดกับบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนืออย่างเช่นนครราชสีมาบุรีรัมย์นะคะมีเกิดขึ้นหนานแน่นขึ้นนะคะเริ่มตั้งแต่ช่วง19นาฬิกา20นากาจนถึง 21, 21นาฬิกานะคะ ก็คือเปลี่ยนนะคะครอบคลุมตั้งแต่บริเวณนครราชสีมาบำเน็ตอรมณ์สะโบดอุทัยธานีนครสวรรค์หันคาวงเวียนสะแก้วปากช่องคอนบุรีนะคะนนดินแดงตาพระยาสะแก้วคลองหาดสอยดาวคลองตะเกาจันทบุรีอำเภอกระแรงระยองชนบุรีฉะเชิงเซาปราจีนบรุรีนครนายกนะคะรวมไปถึงบริเวณหนองไฮไทยสามคีพนมสารคามหนองว่า วัฒนานครคลองหาดนะคะพนัทนิคมสมุทรปราการค่ะกรุงเทพมหานครนะคะปากเกร็ดสามโคกนนทบ,บุรีพระนครศรีอยุธยานะคะบางเลนนครปฐมไร่ขิงสมุทรสาครน,นะคะมีฝนเกิดขึ้นรวมไปถึงบริเวณสามพลานครเชัยศรีบางเลนด้วยนะคะมีฝนเกิดขึ้นได้ในช่วงเวลาประมาณ20-21นาฬิกาค่ะเลื่อนกันไปดูต่อนะคะในช่วงดึกๆเวลาประมาณ23-24นาฬิกา สัญญาณของฝนนะคะในหล,หลายพื้นที่ก็เริ่มหายไปนะคะในส่วนของภาคใต้ฝนก็จางหายไปตั้งแต่ช่วงค่ำนะคะเกิดขึ้นแถวบริเวณทางด้านภาคกลางกรุงเทพมหานครปริมณฑลนะคะโดยเริ่มตั้งแต่ภาคตะวันออกแล้วก็ค่อยๆเคลื่อนมาทางด้านบริเวณตะวันตกมากขึ้นก็คือทางด้านบริเวณภาคกลางนะคะครอบคลุมตั้งแต่บริเวณบ้านโค้งวิไลปางมะข่าคลองลานบ้านไร่ด่านหมาในลานสักน้องช้าง อุทัยธานีชัยนาทบ้านไร่หันคาด่านช้างเมืองเท้าทุ่งเสือโทนนะคะท่ากระดานหลังเขาสีประจันสุพรรณบุรีอู่ทองสองพี่น้องห้วยกระเจาไซโยกนะคะห้วยน้ําขาวการจนบุรีกาแพงแสนบางลีนสามโคกปากก็ดนนทบุรีกรุงเทพมหานครสมุทรปราการสมุทรสาครสมุทรสงครามนะครปฐมนะครชัยศรีนะคะไร่ขิงสามพลานโพธาร,รามราชบรุรีจอมบึงสวนพึ่ง ะะติดต่อกับบริเวณแพคกหนาอแดงท่าเสลาเพชรบุรีชะอําพรงเ้หัวหินปานบุรีนะคะมีฝนเบาบางเกิดขึ้นได้ในช่วงกลางดึกค่ะแล้วก็บริเวณภาคตะวันออกเชียงเหนือนะคะก็มีเกิดขึ้นเล็กน้อยแถวบริเวณนงสว่างเชียงคานท่ารีภูเรือเลยน้ำโสมนาส้มโฮนะคะแล้วก็บริเวณเบียงจันเล็กน้อยในช่วงดึกๆค่ะส่วนภาคเหนือนะคะก็จะเป็นฝนโป,ปรยโปรยแถวบริเวณเชียงดาวอำเภอปราวปางห้วยไร่าปางแขวง ป้านโป่งนกแม่สวยอำเภอพานชัยประการนะคะวังเหนือพยาววังใหม่เชียงใหม่ท่าม่อนเป็นฝนโปรยๆยค่ะเดินกันไปดูต่อนะคะในช่วงเช้ามืดเวลาประมาณ2-3ถึงนาฬิกาค่ะคุณผู้ชมท่านใดนะคะที่จะออกไปกรียดยางนะคะในวันพร,รุ่งนี้ช่วงเวลา2-3ถึงนาฬิกากองฟ้าเริ่มปลอดโปร่งแล้วนะคะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคเหนือนะคะก็มีฝนเล็กๆน,น้อยๆแถวภาคเหนือนะคะบริเวณท่าขี้เหล็กเชียงแสนแม่จันเชียงรายพญาเมงรายอำเภอเทิง หมู่บ้านป่าแดดอ,อพานแม่ใจบ้านโป่งนกแม่สวยชัยประการแม่ไอหลวงเชียงดาวอ,อพระรา้าบ้านปางแขวงสมิงเชียงใหม่แม่วางลำพูนท่าหม่อนดอยแก้วห้องมะฆ่าทุ่งข้าวหางลำปางดอยเต่าอเภอลี้บ้านวังยาวนะคะแล้วก็บริเวณแม่แจม่มอมก่อยนะคะมีฝนเกิดขึ้น,น,นแต่เป็นฝนเบาบางค่ะอาจเป็นฝนโปรยโปรยเท่านั้นเองนะคะบางพื้นที่อาจเป็นเพียงฟ้าครึ้มค่ะแล้วก็แถวบริเวณชุมแสงหนองบัวไพศาลีตะเคาะอุทัยธานีชัยนาทนะคะ ลำนารายเนินมะขามป้อมวิเชียนบุรีบำเน็ตนรงโนนสูงพี่มายบ้านตะขบนครนราชสีมาสีคิ้วนะคะโชคชัยคอนบุรีบ้านบุนางรองกุโบดน้องเสม็จตาพยานะคะมีฝนเปิดรปยเกิดขึ้นในช่วงเช้ามืดส่วนภาคใต้นะคะก็มีฝนเกิดขึ้นเช่นกันเป็นฝนเบาๆบางๆเริ่มตั้งแต่บริเวณหัวหินปานบุรีกุยบุรีประจวบคีรีขันทับสแก บ้านคลองรอยบางสะพานน้อยมาบอมริตท่าแซชุมพรซาวิหลังสวนบางสองราเกาะสองในหยวนท่าชนะสุราธานีดอนศักดิ์สิชนนาสารท่าศลานครศรีธรรมราชบ้านกลองะอวดบ้านหนองบอนระโนดพัทลุงบางแก้วบ้านพังเผาควรเนียงสงขลานะคะปัตตนีปนารบ้านโลนะทูนราธิวาสค่ะและนี่ก็เป็นฝนที่เกิดขึ้นในช่วงชวเช้ามืดนะคะอถึง3นาฬิกาค่ะ เลื่อนกันไปดูในช่วงเช้าค่ะคุณผู้ชมปริมาณของฝนนะคะในช่วงเช้าก่อนออกไปทํางาน6นาฬิกาถึง7นาฬิกานะคะปริมาณของฝนค่อนข้างเบาบางค่ะในวันนี้เดินทางไปทํางานสะดวกนะคะวันนี้กรุงเทพมหาคนครปริมณฑลนะคะปลอดโปร่ปรงค่ะอาจมีสัมผัสเพียงแค่อากาศเย็นๆบ้างเล็กน้อยนะคะมีลมพัดเย็นๆในช่วงเช้ามืดเท่านั้นเองแล้วก็ทางภาคใต้นะคะมีฝน อยู่เพียงในภาคใต้เกิดขึ้นครอบคลุมในบริเวณพื้นที่เมื่อดังกล่าวนะคะ2-3นาฬิกาเมื่อสักครู่ตั้งแต่หัวหินประจวบจกิริขันทับสแกร์บางสะพานน้อยชุมพรจนถึงหลังสวนนะคะมีฝนเบาๆบางๆเกิดขึ้นได้ในช่วงเช้าเวลาประมาณ6-7นาฬิกาค่ะ ลืกันไปดูต่อในช่วงสายนะคะคุณผู้ชม8นาฬิกา9นาฬิกาทางใต้นะคะฝนเริ่มชัดเจนมากขึ้นนะคะตั้งแต่บริเวณเพชรบุรีหัวหินลงมาจนถึงชุมพรนะคะก็มีฝนเกิดขึ้นต่อเนื่องนะคะจนถึงเวลา8นาฬิกา9นาฬิกาเป็นฝนเบาๆบางๆนะคะส่วนภาคอื่นๆนะคะปริมาณของฝนลดลงอย่างเห็นได้ชัดค่ะในวันพรุ่งนี้สภาพอากาศในวันนี้เป็นเช่นไรนะคะสภาพอากาศในวันพรุ่งนี้คล้ายกันค่ะแตกต่างกันเพียงแค่ปริมาณของฝนที่จะลดลง มากยิ่งขึ้นกว่าวันนี้นะคะโดยจะลดลงต่อเนื่องไปเรื่อยๆนะคะคุณผู้ชมเนื่องจากมวลอากาศเย็นนะคะเริ่มแผ่ลงมาปกคลุมมากขึ้นทําให้ปริมาณของฝนนั้นก็จะตอนบนนะคะหายไปแล้วก็ค่อยๆไล่ลงมาแถวบริเวณตอนกลางตอนล่างนะคะส่วนตอนนี้ตอนล่างก็ยังคงม,มีฝนอยู่นะคะแต่ก็ลดลงกว่าจากก่อนหน้านี้ค่ะ เลื่อนกันไปดูต่อนะคะในช่วงาสายไปกว่านี้นะคะจนถึงช่วงเที่ยงสัญญาณของฝนนะคะก็จะเริ่มกลับมาอีกครั้งในช่วงบ่ายนะคะในบริเวณภาคอื่นๆส่วนภาคใต้จะมีฝนนะคะบริเวณตอนล่างมากยิ่งขึ้นในช่วงบ่ายนะคะโดยเริ่มตั้งแต่บริเวณชุมพรหลังสวนลงมาจนถึงบริเวณใต้สดุดอย่างเช่นยะลาและก็นาราธิวาสค่ะโดยในช่วงบ่ายนะคะสัญญาณของฝนจะเริ่มกลับมาในบริเวณภาคเหนือ แล้วก็บริเวณภาคกลางกรุงเทพมหานครปริมณฑลนะคะดยเริ่มตั้งแต่ช่วงเวลา13นาฬิกานะคะโดยในช่วงเวลา14นาฬกานะคะสัญญาณของฝนก็จะชัดเจนนะคะและก็ตกหนักได้ในบริเวณภาคเหนือนะคะก็จะมีตั้งแต่อุตรดิตถ์สวรรคลโลกสุโขทยัยพิษณุโลกพิจิตรนะคะแล้วก็บริเวณทางภาคใต้นะคะฝนก็จะเริ่มหนานแน่นขึ้นนะคะมีความแรงมากขึ้นในช่วงบ่าย ประมาณ14-15นาฬิกาค่ะสภาพอากาศในวันพรุ่งนี้จะเป็นเช่นไรนะคะก็ต้องติดตามอัปเดตปริมาณของฝนสะสมในวันพรุ่งนี้อีกครั้งหนึ่งค่ะสําหรับการมารายงานสภาพอากาศในวันนี้ก็มินเพียงเท่านี้ค่ะแอดมินก็ขอกราบขอบพระคุณผู้ชมทุกท่านนะคะที่ติดตามรับชมแล้วก็ขอกราบขอบพระคุณผู้ชมทุกท่านที่ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกําลังใจให้กับแอดมินนะคะและขอบพระคุณสําหรับคอมเมนต์ค่ะที่เข้ามาคอมเมนต์นะคะทั้งรายงานสภาพอากาศแล้วก็แสดงความคิดเห็นเป็นกําลังใจให้กับแอดมินค่ะแอดมินก็ขอ ขอบคุณล่วงหน้าสำหรับคุณผู้ชมท่านใดที่ยังไม่กดไลค์กดแชร์ให้อดมินด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้าขอให้คุณผู้ชมทุกท่านมีแต่ความสุขนะคะสุขภาพแข็งแรงไม่ว่าจะเป็นการงานการเงินก็ขอให้รุ่งเรืองรุ่งโรจน์ค่ะพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ